หลายท่านคงใช้ pH meter แล้วไม่รู้ว่า หัววัด Electrode ต้องแช่ด้วยอะไร หลายท่านมีการใช้งาน pH meter วัดความเป็นกรดเป็นด่าง เมื่อมีการใช้งานเสร็จ บางท่านก็ไม่ได้แช่หัว Electrode เอาไว้ แต่บางท่านก็มีการแช่หัว Electrode เอาไว้ วันนี้เรามาเรียนรู้กันนะครับว่า เราควรแช่หัว Electrode ด้วยสารอะไร หรือตัวอะไรที่ใช้ในการแช่หัว Electrode เพื่อยื่นอายุการใช้งานของหัว Electrode ให้ยาวนานขึ้น ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนนะครับว่า หัววัด Electrode นี้ เราใช้สารอะไรที่เติมลงในแท่งหลอดหัววัด Electrode นะครับ ดังนั้นแล้วเมื่อเรารู้ว่าสารอะไรที่เราใส่ลงในหัววัด Electrode การแช่หัววัด Electrode ต้องให้สอดคล้องกับสารละลายที่เราเติมลงในหัว Electrode ปกติเขาจะนิยมเติมสารละลาย ดังนี้ นั่นก็คือสารละลาย KCl นะครับ ถ้าเรารู้แล้วว่า อิเล็กโทรไลต์สารละลายที่อยู่ใน Electrode นั่นก็คือ KCl สมมุติว่าเป็น KCl 3 โมลาร์ ดังนั้นแล้ว เราควรแช่หัว Electrode กับสารละลาย KCl ที่ 3 โมลาร์ด้วยนะครับ แต่ถ้าเราเติมสารละลายลงใน Electrode เป็น KCl 4 โมลาร์ในการแช่ Electrode ก็ควรแช่ที่ KCl 4 โมลาร์ด้วยนะครับ ต้องให้มันตรงกันเพื่ออะไร เพื่อป้องกันสารละลายที่อยู่ใน Electrode ไหลออกมาเยอะ เพราะว่าถ้าเราเติมสารละลาย Electrode ชนิดเดียวกับที่เราแช่ไว้ การไหลออกของสารละลายใน Electrode จะไหลออกปริมาณที่น้อย เพราะว่ามันเป็นชนิดเดียวกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่เราแช่หัว Electrode ด้วยน้ำเปล่า โอกาสทำให้สารละลายไหลออกมาเยอะนะครับคำแนะนำก็ไม่ควรแช่หัว Electrode กับน้ำเปล่าเด็ดขาด นะครับ ควรแช่หัว Electrode ให้ตรงกับสารละลายที่อยู่ใน Electrode ว่ามันเป็นชนิดไหนประเภทไหน นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ